โย มีวันไหนไปพบหน้ากันโลกเรามันกลมคงจะพบพันผ่านแค่ยิ้มให้ไม่ได้ผิดสว่างคนพันนั้นสันดานไม่ค่อยดี ความจริงคือสิ่งไม่ตายเหมือนที่เธอน่ะลองฉันไม่ได้อาจจะรู้ในวันที่สายยอมเป็นควายเพื่อความภักดีอย่างน้อยก็เคยได้ทำถึงจะช้ำแต่ว่าฉันเต็มใจเป็นคนดีที่เธอไม่จำยังตอกย้ำด้วยการมาทิ้งฉันไป ให้เธอไปทั้งหมดไม่เคยคดไม่เคยโกงอยากเห็นเธอสุขสบายจนวันสุดท้ายได้ลงลงความรักที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นเรื่องเก่าวันที่เคยสุขใจเป็นแค่ละครน้ำเน่าเจ็บแล้วก็จำขอเวลาทำใจเธอมาทำให้กลัวจนไม่กล้ารักใครพักใจกันยาวๆปวดร้าวมันปวดฟันเขาถามว่าฉันเป็นไปทดสอบเขาไปพี่น้องกัน แค่นั้นก็จบ เราคงไม่พบกันอีก เส้นทางที่ควรจะหลีกให้เธอเดินไปไม่ต้องสนกับอดีตขอให้โชคดีไปจนวันตายอย่าได้โชคร้ายเหมือนที่ฉันเจอเขาคงเหมาะแล้วที่จะคู่กับเธอยินดีจะปล่อยมือถ้ามันคือสุขของเธอหมดเรี่ยวแรงที่จะยื้อมันไว้ทำเพียงมองดูเธอเดินจากไปฉันไร้ค่าแต่ไม่ไร้ความหมายที่จะพูดคือหนึ่งคำคือ bye bye ความจริงฉันไม่ได้สำคัญที่เธอจะไม่ทิ้งและเรื่องราวทั้งหมดคือเรื่องจริงเธอไม่ได้สำคัญและเธอไม่ใช่ทุกสิ่ง ยินดีกับเธอไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนขอให้เธอพบแต่ความสุขสบายใจเลิกลาต่อกัน จะไม่มีวันแอบไปพบหน้ากันโลกเรามันกลมคงจะพบพันผ่านแค่ยิ้มให้ไม่ได้ผิดสวานคนพันนั้นสันดานไม่ค่อยดี ผ่านมาขนาดนี้แล้วหัวใจมันสลายไปเหมือนกับเศษแก้วโดนเขาทิ้งมาสนุกตรงไหนถึงต้องแซวรักฉันไหมราคาต้องปาดน้ำตาและกินแฮวเธอไม่สนว่าใครจะเป็นเธอไม่สนว่าใครจะตายเธอบังคับให้รักหรือเปล่าเราไปรักเขาเองไอ้ควายทำให้คนหนึ่งคนไปต่อไม่ถูกคนใหม่คือหอมมะลิส่วนที่ตรงนี้คือข้าวบูดอะไรที่ฉันกลัวก็มักจะเกิดก็เลยไม่กล้าเปิดใจก็เลยรอแต่วันเวลาให้มันรักษาภายในนั่นก็เก็บตัวนั่นคือเก็บหัวใจละครั้งหนึ่งที่เคยรักครั้งนี้จะฟาดไข่ดื่มน้ำเมาให้บรรเทาหัวใจและจะไม่ทำเพื่อใครจะทำเพื่อตัวเองเวลายังเดินเพลงยังบรรเลง หมดเรี่ยวแรงที่จะยื้อมันไว้ทำได้เพียงมองดูเธอที่เดินจากไปฉันไร้ค่าแต่ไม่ไร้ความหมายที่จะพูดกันหนึ่งคำคือ bye bye และแล้วก็ต้องรับความจริงฉันไม่ได้สำคัญที่เธอจะไม่ทิ้งและเรื่องราวทั้งหมดคือเรื่องจริงเธอไม่ได้สำคัญแต่เธอไม่ใช่ทุกสิ่ง ยินดีกับเธอไม่ว่าจะเลือกทางไหนขอให้พบแต่ความสุขสบายใจเลิกลาต่อกันจะไม่มีวันแอบไปพบหน้ากันโลกเรามันกลมคงแค่พบพันผ่านแค่ยิ้มให้ไม่ได้ผิดสว่างคนพันนั้นสันดานไม่ค่อยดี หัวใจมันสลายไปเหมือนกับเศษแก้ว โดนเขาทิ้งมาสนุกตรงไหนถึงต้องแซวรักฉันไหมราคาต้องปาดน้ำตาและกินเฮาเธอไม่สนว่าใครจะเป็น เธอไม่สนว่าใครจะตาย เธอบังคับให้รักหรือเปล่า เราไปรักเขาเองไอ้ควายทำให้คนหนึ่งคนไปต่อไม่ถูก คนใหม่คือหอมมะลิส่วนที่ตรงนี้คือข้าวบูดอะไรที่ฉันกลัวก็มักจะเกิดกันเลยไม่กล้าเปิดใจก็ได้แต่รอให้วันเวลาให้มันรักษาภายใน แล้วก็เจ็บตัวนั่นคือเจ็บหัวใจครั้งหนึ่งที่เคยรักครั้งนี้จะรักใคร ดื่มน้ำเมาให้บรรเทาหัวใจและจะไม่ทำเพื่อใครจะทำเพื่อตัวเอง เวลายังเดิน เพลงยังบรรเลง และที่สาอยู่หยดเลียวแรงที่จะยื้อมันไว้ทำได้เพียงมองดูเธอที่เดินจากไป ฉันไร้ค่าแต่ไม่ไร้ความหมาย ที่จะพูดกันหนึ่งคำคือ bye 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 เจอกันใหม่